ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Rune Factory Tide of Destiny นั่นเองนะคะ ก็เรามาเจอ quest ของโจแล้วก็เลยมาเล่นต่อนะ เราไปรีดนมรีดไข่น้องๆก่อน โอ้ น้องมูน ตัวใหญ่จัง ขึ้นนี่เลยก็ได้นี่นะ น้องมูน ทำไมทำหน้าทำตาอย่างนั้น ตายไปหมดเด็ก มันเช้าอยู่ มันเช้าอยู่
Good for you.
ไหน อุ้ย มันจะรีดนมใครเนี่ย โอ้ ตั้งยี่สิบเอ็ดเนี่ย เอาไปด้วย เอาไปด้วย แล้วก็ ไม่ใช่ อันนี้ เฮ้ย ไม่ได้จะเก็บ จะใช้ นึกว่ากระเป๋า อันนี้ เออ โอ้ เดี๋ยวนะ เอาที่มันคุ้มค่าที่สุด ได้สาม อืม ตรงนี้ได้ ได้ ได้ห้า คุ้มค่า นี่เดี๋ยวให้พวกเขาเก็บนะคะ ให้ ให้เด็กๆเราเก็บ เด็กๆนอนนอน นอนตากฝนอยู่ตรงนั้นไม่เป็นหวัดเหรอลูก อุ้ยด้านล่างก็เริ่มขึ้นแล้ว ด้านล่างคืออะไรก็ไม่รู้ ได้แค่นี้ปะ สองอัน โอ้ยหนู บรรยากาศดีเนาะ ชูวิว มันไม่มี อ่ำ แมลง ไม่ใช่แมลงเขาเรียกว่าอะไรอะ วิญญาณมาเลย สปิริตอะ ไปหาโจโจดีกว่า เกมนี้โจก็นักตกปลา เกมนู้นโจก็นักตกปลา สรุปคนชื่อโจเป็นนักตกปลากันหมดเลยเหรอ ยอแย่ โจอยู่ไซ โจ โจอยู่ในเรือ โจตื่นหรือยัง สวัสดีครับโจ โจตื่นแล้ว เฮ้ย อ่า มีอะไรเหรอ Scary Pack Scary Pack โอเค มีสถานที่ที่น่ากลัวมาก อืม โอเค หมายไว้ ด้านบน ตรงนู้น โอเค ได้ วับไม่ได้อยู่ในบ้าน เราจะพาน้องมูนไปกันนะคะ ไปลุยเลยหลังจากที่อัปเกรดมา จึ๊บ ไปกัน อืม กด กด กดแล้วปะกดอันนี้ หมายไว้ มา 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 หมายไว้ แล้วก็ ไปกันเลย ขออนุญาตเร่งนะคะ โอ้ ตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอ กดแล้ววะ กดแล้ววะ อ๋อ แค่เนี้ย ให้กูมาแค่เนี้ย ไม่เอาไม่ได้จะยกกดผิด กดเลยต่อวะ กด โอเค วาร์ปกลับนะคะ ไม่รู้ว่าให้มาทำไมด้วย หรือว่าที่เขาอาจจะให้เราขุด ขุดลงไปแต่ว่าเราไม่ได้นี่ ไม่ได้เจาะลงไป ลองมาถามเขาดูก่อนว่าอย่างนี้ผ่านหรือยัง เพราะมันขึ้น quest ตรงนั้น แล้วนะ ขอดูหน่อยว่าผ่านหรือยัง โจ อ๋อผ่านแล้วได้ ได้เข็มกลัดเหรอ โอ้ โอ้นี่ทิ้งเลย เอาให้ใครดีว่านี้ มันคือเราได้เข็มขัดนะคะ หมายถึงว่าอันนี้เข็มขัด แต่ที่เราได้เมื่อกี้เข็มกลัด เอาให้น้องไวโอเลตดีไหม <laughs> Leather belt เข็มขัดแบบ ยังไม่ให้ดีกว่า สวัสดีครับ เอานี่มาให้ เย้ Get exam หน่อย อยากตรวจ ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ เราจะซื้อยาแก้ แก้ไข้ไว้นะคะ
How many do you need?
สิบอาหารก็ได้อาหาร
Thank you very much.
น่ารักอะ thank you very much น่ารักที่สุดเลย น่ารักที่สุดเลย จ้า รักน้องอะรักเธอเลยอะจะทำอะไรต่อเนี่ย อ๋อ quest ทำได้อีกไหมนะเอ้ย ทำได้ด้วย แล้วมีสองอันเลย um Legend of Stone Flower กับ If You Good Racing Island เราลองไปนี่ก่อนแล้วกันนะคะ ไปหาเอเล็กต้าเหยาะเฮ่อเหยาะเฮ่ออยู่ในบ้าน จึ๊บ อยู่ไหนนะ บ้านก็กว้างกว้าง หาใครก็แทบไม่เจอแล้วเนี่ย เขาอยู่ไหนกันวะ เขาแดกข้าวกันอยู่เหรอ ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่ หรือเขาไม่ได้อยู่ในบ้าน เขาอยู่ในบ้าน อยู่ในห้องเหรอ Good morning ค่ะ นี่ห้องใคร ห้องนี้วะโอ้ห้องไหนวะเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ นี่มันเมเวน เมเวน คุณหนูของเธออยู่ไหน เอ้า น้อง เอ้า เอ้า ไหนวะ กูหาใครไม่เจอเลย เอ้า เอาละค่ะทุกคนนี่คือปัญหาแห่งความชิบหายนะคะ อ๋อ อ่าฮะที่อยากให้ช่วย อืม โอเค โอเค ไปทางไหน ทางไหน ทางไหน จิ้มไว้ในแมปเลยครับ โอ้โห ไกลมาก โอเค ไม่เป็นไร มูลเราแข็งแกร่งมาก ไปเลย บอกเลยมูลเราแข็งแกร่งมาก จึ๊บ ทะเลมันสีเขียวอะ ไม่ชอบเลย น้องมูลมี quest ให้ไปอีกแล้ว คราวนี้ไปไกลหน่อยนะ ก็ไม่หน่อยนี่หว่า ไปด้านบนนี้ ด้านบนนี้ สีแดงคืออะไร อุ้ยเดี๋ยว คืออะไรอะ คืออะไร คืออะไรอะ อยากรู้อะ แป๊บนึงขอแวะ ขอแวะ หรือจริงๆแล้วมันคือ quest โจวะ What the fuck is that เกิดอะไรขึ้น ไม่เอา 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 เราก็ต้องมาเจออะไรอย่างนี้เนี่ย แล้วดูมานาฉันซีฉันจะรอดไหม โอ้โห มูลกู มูลกูจะรอดไหมเนี่ย มูลกูต่อยไม่โดนด้วย โอ้โห เออ ตายไป โอ้โห มันตีเราแรงมากเลย เรายอมแพ้ไหม กูไม่น่ามาค้นอะไรแปลกๆเลยว่ะ อืม ตายไปเหอะ ให้กูตาย ขอร้องนะ ดูมันกันดิ เออ ให้กูตายเหอะ ตีมานาก็ลด ดอกทอง ไม่น่าแวะเลยโธ่ ไปใหม่ ไปใหม่ เมื่อกี้น่าจะไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าไอ้สีนั้นน่าจะเป็นแบบน้ำลึกนะ มันเลยไปไม่ได้ สีเข้มๆอ่ะ แนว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  เราจะไปยังไงดี เราต้องอ้อมเหรอ เดี๋ยวก่อน เอากลับมาก่อน ไปทางนี้ เร่ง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  เร่ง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 อุ้ยติด เร่ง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  ไหนวะ ทางนี้ อึ๊บ อ๋อ <laughs> <laughs> รอดไหมเนี่ย ไม่รอดแน่เลยว่ะ พอเหอะ รอด ไม่น่ารอดอะ ถ้าขุดไปเจอกูก็ตายอีกอะ อย่าเสียเวลาชีวิตตรงนี้เลย มานี่ดีกว่า รีด รีดนม รีด รีดไข่ มาดี ดีขอขนเธอหน่อยนะ ไป เดี๋ยวดูสิ อุ้ยมีดอกไม้ ดอกไม้ด้วยเหรอ ว้าว มันเปลี่ยนเป็นดอกไม้ด้วยเหรอ นึกว่าจะมีแค่ มันฝรั่ง ก็โอเคนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาดอกไม้ก็เอาไปจีบเบลเลต <laughs> น่าจะชอบมั้งดอกพิงแคท จริงๆเบลเลตชอบมูนดรอปนี่หว่า พิงแคทใครชอบวะ เมอร์เวนเหรอ ไม่รู้อะ เดาว่าเอลฟ์น่าจะชอบดอกไม้ แล้วเมอร์เวนเป็นเอลฟ์ <laughs> get ไหม get ทฤษฎีเราไหม แบบความน่าจะเป็นอะ ก็ผิดอะ โอเค เดี๋ยวเรารอพรุ่งนี้นะคะ แล้วเราค่อยกลับมาดีกว่า ไปอาบน้ำ อาบน้ำดีกว่า อาบน้ำแล้วก็ โอ๊ย อาบน้ำแล้วก็ทำอาหาร ปั๊มเงิน ไม่ใช่ปั๊มเงิน หาเงิน <laughs> แล้วเราอยากตกปลานะ อยากเพิ่ม skill ตกปลา ไม่งั้นก็แบบ มันทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้แล้ว ในเมืองมันไม่ มันไม่มีของให้เก็บด้วยนะคะ มันก็เลยแบบดูไม่ค่อยมีอะไรเดินในเมืองเท่าไหร่ มันไม่ค่อยน่าเดิน คือว่าแบบจะเดินไปแบบจีบซองจีบสาวอะไรเงี้ย เว้ยลิลลี่สวัสดี เอาจริงคนที่เราคิดว่าเราน่าจะจีบในเกมนี้นะ น่า เอาอย่างแรกเลยไวโอเลต แน่นอน คนนี้ต้องที่หนึ่งในใจ จริง ไวโอเลตต้องที่หนึ่งในใจ นี่เขาทำอะไรกันอะ ลอตโต้เหรอ อลลอลอตโต สวัสดีครับ มาคุยด้วย มาคุยด้วย เหมือนเป็นหวยเหรอ อีกคนนึงที่เราจะจีบนะคะ ก็คือ น้องโอเดตนั่นเอง คืออะไรอะ Play โอ้ไม่มี ticket เหรอ ไม่อะไรคือ ticket วะ แล้วเราจะเอา ticket มาจากไหน ตอนนี้เขาก็ไม่ได้ขายอะไรสักหน่อย ticket เอามาจากไหน อะไรคือ ticket เราต้องซื้อเหรอ ไม่รู้ เอาของเก็บก่อน เอานี้เก็บ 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 เก็บไว้ เก็บไว้ เอาไข่ไปนะคะ แล้วก็ เรียงก่อน แล้วก็ไข่นม เรามันฝรั่งมาเก็บแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ไง ไหนตั๋ว เราไม่เห็นมีตั๋วเลย เขาจะบอกว่าเขาแจกตั๋วเหรอ ก็ไม่นะ แล้วก็ไม่มีนะตั๋ว ไม่รู้ด้วยว่าได้จากไหน อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ร้านจะเปิดอยู่ไหมเนี่ย จะขายน้ำมันให้เราอยู่ไหม ขายเว้ย มีกี่อันเอ่ย สามสิบสอง อันใหญ่อันนึง อันใหญ่เก็บไว้ดีไหมนะ
What will it be? How many do you need?
สามสิบสองครับ สี่พัน โอ เค
Thank you very much. Oh.
โอ้ย เสียงเขาดูหล่อมากเลยอะ ชอบเสียงเขาอะ จริงๆอยากได้เป็นภาคญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่า แต่ว่าหาไม่ได้ ก็เลย อ่ะ นี่ก็ได้ ไม่เป็นไร ทอดไข่ เอ้ย ต้มไข่ก่อน แล้วก็ นม หมดแล้ว แล้วก็เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายเป็น easy แล้วเหรอ ก็เป็น easy แล้วนี่หว่า ใครที่ขาดแคลน เล่นเกมนี้แล้วขาดแคลนเงินนะคะ ทำแบบเราได้นะคะ มันเป็นการทำอาหารนะ มันไม่ใช่การปั๊มเงิน อย่าคิดว่ามันเป็นการโกงนะทุกคน เกมมันทำมาให้เราไอ้นี่อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่าเกมมันคิดว่าเป็นการโกงมันคงไม่ใส่มาหรอก เอาจริง นี่ความคิดเราเลยนะ เออ แต่เมื่อไหร่ที่เราคิดว่ามันโกงแหละ ก็คือโกง <laughs> มาก็อย่าคิดอย่างนั้น สวัสดีครับ อ้าวเขาไม่ขายแล้วเหรอวันเนี้ย เซลล์ มันจะราคาเท่ากันปะวะ เท่ากันเลยมั้ง ไม่รู้อะ
Thank you so much. Thank you so much.
ขายนี่ด้วย โอ้
Thank you so much.
เห็นไหมแป๊บ เดียวได้ทุนคืน
Thank you so much.
ยังไม่หมดด้วย ถ้าเรากิน อ๋อเพิ่มแค่เลือดเหรอ อ่ะได้อีกหน่อย เฮ้ย กดผิด ไม่นะ กดผิด กดผิดอ่ะ ไม่เป็นไร ถามว่าเรากดอะไรผิดนะคะ คือโปรแกรมอัดเราเอง เออไม่เอา ได้อีกสองอัน เดี๋ยวค่อยขายละกัน แล้วก็ quest เรายังไม่ได้ไอ้นี่เนาะ เราพรุ่งนี้ดีกว่า กลับไปนอนคืนนี้นะคะ สวัสดีครับ <laughs> เขาหล่อมากเลยเจมส์ชอบ เออ ชอบตัวละครแบบ type เจมส์
Time to go to bed.
Time to go to bed. เย้ ยี่สิบแปดแล้วเหรอเนี่ย ผ่านมา อุ๊ย เทศกาลหนึ่ง โอ้ ตือ ตือ ดือ ดือ เก็บไปดีกว่า ตือ ดือ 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 อุ๊ย วันนี้ต้องไปนู่นก่อน ไปที่เกาะนู่นก่อนนะคะ อึ๊บ ไม่ได้จะเอาออกมา โอเค ถ้าเจอสัตว์ประหลาดก็คือแบบแย่มากเลยนะจริงใครมันจะไปซวยติดต่อกันขนาดนั้น กูเองนี่แหละ ใครมันจะไปซวยติดต่อกันขนาดนั้น กูเองนี่แหละกู เราถอยนะ เราถอย ถอยแบบถอยอะ ขออนุญาตเร่ง เร่งเลย เออ นั่นแหละ แล้วก็เดินกลับ เพราะเราสู้ไปมันก็ไม่ได้อะไรนะ เข้าใจไหม เก็ตไหม เออ นั่นแหละ สู้ไปไม่ได้อะไรด้วย แล้วก็ตายด้วย อุ๊ย เกาะ เกาะอะไรเอ่ย จ้าดัง Did it คืออะไรเอ่ย โอเค เดี๋ยวลองขึ้นไปสิ โอ้ยมันเป็นเกาะ ไอ้นี่ เกาะของเรา สภาพงี้ใช่เลยเชื่อมประตูแน่ ว่าแล้วเห็นไหมเชื่อมประตูแน่นอน มันคือเกาะอะไรยังไม่แน่ใจ อ่า ถ้าเราคิดนะ ตามที่เราคิดคือ เกาะใบไม้ผลิ เกาะร้อน เกาะใบไม้ร่วง เกาะฤดูหนาว น่าจะใช่นะ เนี่ยมันเป็นสีฟ้า Winter Island จริงด้วย Winter Island Winter Island ต้องให้ตัวอะไรไป ตัวนี้แน่เลย ใช่ไหม อ่ะลองก่อน อ่ะน้องไปอยู่ ยังอยู่ไม่ได้ด้วย โอเค ไม่เป็นไร อ๋อ เราต้องน่าจะต้องเอา สปิริตมาปล่อยก่อนนะคะ ถึงจะอยู่ได้ โอเค ไปหา ไปส่ง quest อิเล็กต้า แล้วก็เอาวิญญาณมาปล่อย สีฟ้าหรือเปล่า นี่ไง มีตั้งสี่ตัวแน่ อืม อิเล็กตัสอยู่ไหน อยู่บ้าน จึ๊บ จึ๊บ ตึงดึงดึงดึง น่าจะกินข้าวหรือเปล่า บ้านนี้เขาตื่นเช้า อ่ะฮะ ไปดูมาแล้ว เป็นเกาะที่หนาวมากนั่นนี่ โอเค ได้ เราเคยมีแล้วไม่ใช่หรอ ถ้ามันคอเนี้ย ไม่ ไม่เป็นไร รับมาละ แล้วก็ไปรับกระดาน quest อีกอันหนึ่งนะคะ ของคุณลุง ลุงอะไรวะ ชื่อลุงอะไรนะ บัคคัส เออ ลุงบัคคัส โอเค ไปหาบัคคัส ลุงอยู่ไหนนะ ลุงอยู่เรือหรือเปล่า ลุงไม่อยู่เหรอ อ๋อ ลุงอยู่นี่ อยู่ อยู่ที่อาบน้ำ นึกว่าลุงออกทะเลปะโถ สวัสดีค่ะ ลุงยังอยู่เหรอ อยู่จริงๆใช่ไหม ลุงอยู่ด้านในเหรอ ลุง รอลุงออกมาก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร รอด้านนอกนี่แหละ ค่อนข้างปวดนิ้วเลยนะเล่นเกมเนี่ย ลุงจะออกมาได้ยังสวัสดีครับ ใครก็ไม่รู้ เฮ้ยลุง โทรศัพท์เกือบตกไม่นะ อือฮึ จิ้มมาจิ้มมา อ๋อฮะ จะไปเช็คดู โอเค อยู่ใกล้ๆกันเลย ดีตรงที่ว่าการที่ตัวละครมันวาร์ปมันไม่เสีย stamina นะคะ ก็ถือว่าเป็นการดีอยู่ โอเค เราจะไปเกาะถัดไปเลย เพราะว่าเกาะนี้มันเชื่อมอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องอยู่ ไม่ต้องอยู่นานก็ได้ อืม ตรงนี้ เล็ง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 ที่เป็นน้ำวนเหรอ ที่เป็นน้ำวนเหรอ
Maybe we'll find some.
ว้าว จ้าดัง เดี๋ยวไปไหน โอ้โห มีเกาะตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ก่อน น่าจะเป็นที่เอาไว้ฟาร์มไหม คล้ายๆกับเกาะผีสิงของเซียร่าประมาณนั้น โอเค ต้องขึ้นไปเหรอ เอ้า <coughs> สรุปกู อ๋อ ต้อง ต้องตีก่อน โอเค เข้าใจ มาอื่นหาของเก็บก่อนนะ มีของไหมจ๊ะ ไม่รู้ ไม่เอา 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 เราไม่ได้เอาใครมาด้วยเลยเนี่ยวันเนี้ย เอ็นดูน้องๆ ให้น้องๆได้พักนะคะ หลังจากสู้กับพี่ตุ่น ไม่ต้องสู้ก็ได้นะหมอนพวกนี้ใช่ไหม เราไปละ อุ้ยแต่ว่าตรงนี้ อันนี้มันเป็นเหมือนกับเราไปอ่านมานะคะ มันเหมือนกับเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ จุดเกิดมอนพิเศษ แบบมันจะตีแรงกว่าเพื่อนอะ ประมาณนั้นอะ เอาตัวพวกนี้ให้ตายก่อน มันจะได้ไม่ต้องมีตัวอะไรมาขัดขวาง โอเค อุ้ย drop ของด้วย มันคืองาหรือเปล่า ที่ drop จากช้างเนี่ย ขอลองดูก่อนนะคะว่า เราต้องตีให้ตายนะ มอนมันถึงจะเกิดมาแบบหนึ่งตัว ต่อหนึ่งวงอันนี้ โอ้ my god คุณลุง ก็อยากได้นะ เอาไหม เอาไปดีกว่า เผื่อต้อง ต้องสู้ ต้องสู้ เอาจะได้เอาลุงไปด้วย โอ้โห น่า น่ากลัว โอ้โห โอ้โห แรง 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 แรงอยู่ แรงอยู่ โอ้โห เดี๋ยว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 เครียดแล้วเนี่ย เฮ้ยมันตีแรงจังอะ มันมันตีแรงนี่หว่า กูก็เพิ่งบอกว่ามันตีแรง โอ้โห โอ้โห ตาย กู กูตาย กู กูตาย กูตาย ไม่เอาแล้ว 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 ตาย ตายแน่ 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 โอ้โห เกือบตาย โอ้โห วาร์ปกลับเลย กูไม่น่าไปยุ่งกับมันเลย ไอ้โกเลมบ้าบอนั่น กลับบ้านดีกว่า สบายใจ เอาวิญญาณน้อยไปหยอดก่อน จึ๊บ ปิ้ว ไปหนู ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย หรือมันต้องมันต้องหยอดขั้นต่ำด้วยเหรอ โหแย่ว่ะ เรารีดไปยังวะวันนี้ รีดไปแล้วมั้ง ไปบอกลุงบัคคัตก่อนไหม ลุงอยู่ไหนเอ่ย ลุงอยู่ด้านล่าง แล้วก็ไปหาวาเลตดีกว่า ไปหาวาเลตฝันใจ จุ๊บจับ สวัสดีครับโล ผมไปดูมาละ ผมไปดูมาละ เย้ ส่ง quest สบายใจแล้วเราเข้าไปลุยวันหน้าวันไหนนะคะ ไวโอเลต เธออยู่ไหน อะไรอยู่ด้านนอกเหรอ นี่ไง เราทำต้นไม้ เธอเป็นคนจิตใจดี เนี่ย น่ารักอะ <laughs> ตอนนี้เขาไม่กะจะมีอะไรมาขายเหรอตรงเนี้ย ตอนนั้นเคยมาครั้งหนึ่งปะ ไปดู quest ก่อนว่ามี quest อะไรอีกไหม ยังไม่มีแฮะ ทำ quest ของ ต้องทำไปดูของโอเด็ตดีกว่า อยู่ไหนเอ่ย อยู่ในร้านค้า สวัสดีครับ ต้องการอะไร <coughs> ฟรายไรซ์ เขาให้ข้าวผัดเรามาเหรอ No thank you มันร้อยบาท อ้าว ทำไมอ่ะ อ๋อ โอเค เอาก็ได้ ร้อยบาท <laughs> แค่เนี้ยนะ ก็ เราขอจบคลิปเท่านี้ก่อนละกันนะคะ ไว้เราไปลุยก่อนนั้นได้เมื่อไหร่ก็จะไปนะคะแล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ โยเฮ้ย